วันศุกร์ที่ สิบสี่ เมษายน สองพันยี่สิบสาม นะครับ วันนี้เราก็ถือว่าเป็นวันมหาสงกรานต์ยังอยู่ในบรรยากาศของวันที่ขึ้นปีใหม่ของชาวไทยนะครับ ซึ่งเป็นวันหนึ่งที่ทางประเทศชาติของเรา ได้ยกวันนี้ให้เป็นวันของครอบครัว ซึ่งเป็นวันที่มีความหมายดีมากๆ ฉะนั้นวันนี้เราจึงขอพรพระเจ้าสำหรับ ทุกครอบครัวทุกชีวิตสมาชิกในครอบครัวนะครับ ว่าในโอกาสที่วันขึ้นปีใหม่ เราไปแสดงความกตัญญูรู้คุณต่อผู้หลักผู้ใหญ่ต่อ บิดามารดา ต่อ บรรพบุรุษของเรา ต่อผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโสทั้งหลายทั้งปวง วันนี้จึงต้องให้เกียรติกับสมาชิกทุกคนในครอบครัวเป็นบรรยากาศที่ น่าสนใจมากๆทีเดียวนะครับ ฉะนั้นก็ขอพรพระเจ้าสำหรับชีวิตของเราทุกครอบครัว วันนี้ในพระวจนะของพระเจ้านั้น ทั้งบทอ่านที่หนึ่งจากกิจการอัครสาวกที่บันทึกโดยนักบุญลูกา บทที่สี่นะครับ ก็มีความน่าสนใจมากทีเดียว ที่เกี่ยวกับ เปโตรและจอห์นได้รักษาคนง่อย และขณะเดียวกันข่าวเรื่องนี้ก็สะพรือ ไปทั่วทีเดียว ทำให้บรรดา ผู้นำทั้งหลาย ทั้งฝ่ายสมณะ ทั้งฝ่ายบ้านเมือง ทั้งฝ่ายผู้ดูแล วิหาร ก็เกิด ความไม่สบายใจ โดยเฉพาะพวกที่ไม่เชื่อเกี่ยวกับเรื่องการกางคืนชีพ แต่อยากจะขอขีดเส้นใต้สิ่งที่สำคัญในวันนี้ เปโตรกับจอห์นได้รับพระคุณของพระจิตแล้วไม่กลัวสิ่งใดเลย เขาก็เห็นว่าเป็นพันธกิจของพระเจ้า ฉะนั้นเขาที่จะกล้าพูด ว่า พระเยซูคริสต์นั้น ที่เปรียบเสมือนเป็นศิลาหัวมุม เป็นศิลาที่ถูกทอดทิ้ง เพราะว่าได้ถูก พวกพี่น้องชาวยิวด้วยกัน โดยเฉพาะผู้ที่มีอำนาจนำไปฆ่านั้นกลายเป็นศิลาหัวมุม อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เรียกว่า เปโตรกับจอห์นได้กล้าพูด เพราะว่าเปลี่ยนไปด้วยพระจิตเจ้ากล้าทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่กลัวสิ่งใดเลย ทั้งๆที่ตอนแรกก็เป็นคนที่ ขลาดกลัว แต่หลังจากที่รับรับพระคุณของพระจิตเจ้าแล้ว ในการกลับคืนชีพของพระเยซูคริสต์ในบรรยากาศแบบนั้น เขาก็ไม่กลัวสิ่งใดอีกต่อไป ชีวิตเราก็เหมือนกันนะครับเราจำเป็นต้อง ในยุคนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรา เผชิญกับสถานการณ์หลายต่อหลายประเภทโดยเฉพาะกับบุคคลที่ไม่เชื่อ ในเกี่ยวกับพระเจ้าไม่เชื่อเกี่ยวกับเรื่องศาสนา ในปัจจุบันนะครับ คนที่ไร้ศาสนามีจำนวน เพิ่มขึ้น มากมายอย่างเรียกว่าน่าตกใจนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะต่อต้านกับเรื่องพระเจ้าต่อต้านกับเรื่องความเชื่อนั้นมีมากมายแต่ทว่า พระเจ้าก็ไม่ได้ทอดทิ้งนะครับพันธกิจของพระองค์นั้นพระจิตยังทำงานอยู่กับหลายบุคคลทีเดียว ฉะนั้นคนที่ได้รับพระคุณของพระจิตนั้น จะไม่มีวันหวั่นไหวหรือไม่กลัวสิ่งใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าเรา พูดหรือเราทำกิจการในชีวิตของเราในนามของพระเยซูคริสต์ผู้กลับคืนชีพและยังคงประทับอยู่ท่ามกลางพวกเรา ฉะนั้นความจริงเท่านั้นที่จะทำให้เราเป็นอิสระความจริงเท่านั้นที่เผยแสดงโดยพระจิตเจ้า ที่ทำให้ชีวิตของเรานั้น สามารถก้าวหน้าเดินต่อไปได้ไม่ว่าเราจะเผชิญอุปสรรคใดๆทั้งสิ้น ฉะนั้นแม้เปโตรกับจอห์นจะถูก สอบสวนถูกจับขังไปในคุกเพราะวันนั้นวันที่เขาถูกสอบสวนเป็นเวลาเย็นแล้วนะครับจึงถูกฝากขังเอาไว้ก่อนเพื่อจะได้เรียกผู้มีอำนาจ ทางฝ่ายบ้านเมืองมาสอบสวนในวันรุ่งขึ้น แต่ท่านก็ไม่ได้กลัวอะไรเลยทั้งสองนั้น ก็อยู่อยู่ด้วย พระพรของพระจิตเจ้าอยู่ด้วยการประทับของพระเยซูคริสต์ฉะนั้น จึงสามารถที่จะตอบ <coughs> คำถามทุกคำถามได้อย่างฉะฉาน ว่าเป็นพระเยซูคริสต์ที่พวกเขา นำไป ฆ่านำไปประหารชีวิตนั่นแหละกลับฟื้นคืนชีพซึ่งคำนี้ พวกเขาไม่อยากได้ยินเลยนะครับโดยเฉพาะพวก ซัดดูสีที่ไม่เชื่อเรื่องการ กลับคืนชีพของ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเขายิ่งโกรธเขายิ่งแค้นใหญ่แต่อย่าลืมว่าในขณะเดียวกันพระจิตก็ทำงานนะครับในขณะที่คนไม่เชื่อท่ามกลางความยุ่งยากลำบากต่างๆเหล่านี้ก็มีคนกลับใจถึง ห้าพัน คนทีเดียวก็ยิ่งห้ามเท่าไหร่ก็เรียกว่าคนก็ยิ่งเชื่อมากเท่านั้นนะครับอันนี้มีเรื่องราวที่จะสามารถนำมาเป็นข้อคิดมากมายในกิจการอัครสาวกในวันนี้นะครับแต่ว่า พ่ออยากจะกลับไป เล่าถึงเหตุการณ์ในพระวรสารบันทึกโดยนักบุญจอห์นบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ หนึ่งถึงสิบสี่ มากกว่านะครับ เกี่ยวกับเรื่องการร่วมอาหารเช้ากับพระเยซูคริสต์ซึ่งจะเป็นข้อคิดมากมายสำหรับพวกเราในวันนี้นะครับ นี่เป็นบรรยากาศหนึ่ง ถ้าเรามาดูกันจริงๆนะครับ ถ้าเราอ่านพระวรสารอย่างจริงจัง เราจะเห็นว่าการบันทึกของ นักบุญจอห์นผู้นิพนธ์พระวรสารนั้น ท่านก็จะบันทึกสิ่งที่ อีกสามท่านไม่ได้บันทึกเอาไว้ กล่าวคือแมทธิว มาร์โก ลูกาไม่ได้บันทึกเอาไว้ แต่ทว่าจอห์นบันทึกเหตุการณ์สำคัญที่อาจจะขาดหายไปมีหลายเรื่องทีเดียวโดยเฉพาะ เรื่องเครื่องหมายอัศจรรย์ต่างๆก็ว่าได้ เครื่องหมายสำคัญต่างๆที่พระเยซูคริสต์ได้ทำเจ็ดประการนะครับ ก็คือพระองค์เป็นแสงสว่างสองโลก พระองค์เป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี พระองค์เป็น น้ำทรงชีวิต พระองค์เป็นเป็นคือเราเป็นนั่นเองเป็นอะไรอะไร ซึ่ง จอห์นได้อธิบายเรื่องนี้ แต่ว่าวันนี้ถ้าเราจะพูดกันไปแล้ว จอห์นเขียนพระวรสารนั้นทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด บท แต่ถ้าเราจะมาปิดบทที่ ยี่สิบ ก็ย่อมได้ เพราะจอห์นได้สรุปไปทั้งหมดแล้วว่า แม้ว่าจะเอา สิ่งต่างๆมากมายมากระดาษปากกามาเขียนก็ไม่มีทางจบ และจอห์นก็ได้พูดไปแล้วว่า เรื่องที่เล่านี้เพียงเล่าเล็กน้อย แต่ว่าก็แปลกมาจบบทที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่ง เราเองอาจจะสงสัย เรื่องราวของ ปีเตอร์หรือเปโตรนั่นเองว่าจะจบยังไง เพราะว่าคล้ายๆกับว่า ปีเตอร์นั้นความสัมพันธ์ระหว่างพระเยซูคริสต์ กับ ปีเตอร์นั้น ค่อนข้างจะ เหินห่างไปหลังจากที่ได้ปฏิเสธพระองค์ไป ต่างๆนานานะครับ เราก็อยากจะรู้ว่าแล้วในที่สุดแล้ว อะไรเกิดขึ้น ไม่มีคนที่ได้เขียนเรื่องนี้ แต่ว่าวันนี้แหละ เป็นจอห์นที่อยากจะนำเรื่องนี้กลับมา เพราะว่าจอห์นคงรักปีเตอร์มากทีเดียวนะครับ จึงอยากจะเขียนบทนี้และแสดงให้เราเห็น ถ้าเราอ่านมัทธิวบทสุดท้าย บทสุดท้ายของมัทธิวก็ พูดว่า เวลาหลังจากที่พระองค์ได้กลับคืนชีพแล้ว พระองค์ได้สั่งเมรี่มักดาเลน สั่งให้ไปบอกกับพี่น้องของเราว่าให้ไปรอที่กาลิลี ฉะนั้นพวกบรรดา ศิษย์ต่างๆก็ไปรอที่นั่น นะครับ ในช่วงที่รอนั้นวันนี้ในพระสารพูดดูเหมือนจะมีแค่ หกเจ็ด คนเอง ที่เหลือก็คงจะแยกย้ายไป เพราะอย่างเช่นโทมัสนี่ เขาก็คงจะสับสนในชีวิตมากนะครับ ก็ในกลุ่มที่วันนี้บอกไม่ได้บอกถึงชื่อทุกคนนะครับ ว่ามีใครอยู่บ้าง เขาก็ไปกาลิลี พระเยซูคริสต์บอกไปพบกันที่กาลิลี แล้วไปพบที่บนเนินเขา ก็ไม่ได้ชี้แจงอีกว่าภูเขาลูกไหนเป็นอย่างไรอะไรต่างๆ ก็ไม่ได้ชี้แจงในขณะที่บรรดาศิษย์ผู้ใกล้ชิดก็ไปรอที่นั่น เมื่อไปรอแล้วก็เกิดอาการเบื่อหน่ายเป็นไปได้นะครับ เพราะขณะที่เรารอพระเจ้ารอเหตุการณ์ต่างๆ แต่ว่าในพระคัมภีร์ก็บอกนะครับ เวลาเราจะรอทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราไม่ใช่นั่งอยู่เฉยๆ หรือว่าวันหนึ่งก็นั่งตบยุงไป ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ ขณะเดียวกันปีเตอร์ก็คงจะแบบนั้น ไหนๆก็มารอพระองค์แล้ว ก็รอด้วยความอาจจะเบื่อหน่าย อาจจะเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไรก็ไม่รู้ สั่งให้มารอ ปีเตอร์หรือเปโตรก็เลยบอกกับเพื่อนๆว่า เราน่าจะไปจับปลากันไหม เขาก็เลยไปจับปลากันนะครับ นักพระคัมภีร์หลายคนก็ตีความไปว่าจริงๆปีเตอร์ไม่น่าจะไปจับปลาอีก ไม่น่าจะไป เหตุผลก็คือง่ายๆ เพราะว่าตอนที่พระเยซูคริสต์เรียกนั้น บอกให้ละทิ้งอวน ให้ละทิ้งอาชีพเก่า ละทิ้งอาชีพเดิมๆ แล้วไปเป็นชาวประมงประมงจับมนุษย์ ซึ่งก็ไม่น่าจะไปใช้ชีวิตในรูปแบบเดิม แต่ทำไมวันนี้ปีเตอร์กลับไปบอกเรา ไปจับปลากันเถอะ เพราะว่ามัวแต่นั่งรอ ในแง่มุมหนึ่งก็ ก็พระคัมนักพระคัมภีร์หลายคนบอกไม่น่าจะไปจับปลาละแต่ปีเตอร์ก็บอกไปเพราะอะไร เพราะยังดีกว่านั่งตบยุงอยู่เฉยๆ คือบางคนนี่ มัวแต่รอวันที่พระเจ้าเสด็จมา แล้วก็ในที่สุดแล้วก็กลายเป็นความเกียจค้าน กลายเป็นความที่ไม่ได้ทำอะไรเลยขณะเดียวกันในพระวาจาพระเจ้าก็เตือนสติเรานะครับ อย่าปล่อยให้ตัวเองอยู่ว่างเปล่า ให้ความเกียจค้านมาครอบงำชีวิต อย่างน้อยในแต่ละวันเราต้องรู้จักทำนู่นทำนี่ เราก็รอไปขณะที่รอพระองค์นั้น ก็สามารถที่จะรอ แล้วเขาก็เลยไปจับปลาจริงๆ และนี่แหละครับ เขาไปจับปลาแล้วในคืนนั้น จับปลากลางคืนนะครับ ทั้งๆที่เขาเป็นมืออาชีพ แต่เขาก็จับปลาไม่ได้อะไรเลย แล้วหลังจากนั้นตอนเช้า ขึ้นมาอันนี้สิมหัศจรรย์ ที่เขาจำพระเยซูคริสต์ไม่ได้ เพราะมีเหตุผลหลายอย่างนะครับที่จำไม่ได้ หนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าหลังจากพระองค์กลับคืนพระชนชีพแล้ว รูปลักษณะของพระองค์ก็จะเปลี่ยนแปลงไป แต่พระองค์ก็เสด็จ หรือดำเนินไปตามชายฝั่ง ก็ไปถามเขาลูกเอ๋ย มีอะไรกินบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้น เขาก็ตะโกนบอกมาเพราะว่าอยู่ชายฝั่งคงไม่ไกลนะ บอกจับอะไรไม่ได้เลย พระองค์จึงสั่งบอกว่าให้ลอง ลองอ่า หย่อนอวนลงไปทางขวาดูซิเผื่อจะได้อะไรแต่หัวใจสำคัญในวันนี้ก็คือทั้งๆที่เขา ก็ยังจำพระเยซูคริสต์ไม่ได้นะครับแต่เขาคงคิดว่าเป็นชายคนหนึ่งสั่งเขาก็ฟังนะครับเขาก็ตามคำแนะนำ แล้วก็ในที่สุดแล้วจับปลาได้มากมายจนเหลือคณานับทีเดียวนะครับก็ที่ก็มีคนนับนะ นับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าทำไมใครเขานับก็คงเป็นอาชีพของเขาที่ไปจับปลากลางคืนเช้ามาก็นับเพื่อจะได้ไปส่งตลาดก็เป็นไปได้แต่มีคนนับ มีตัวใหญ่ๆถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสามตัวตามที่เราได้ฟังพระวาจานะครับนักบุญเจโรมนะครับได้ตีความในเรื่องนี้นะครับในพระคัมภีร์บอกว่า ในสมัยนั้น ที่มีการบันทึกเอาไว้ว่ามีปลาชนิดต่างๆในท้องทะเลที่ค้นพบในสมัยนั้นนะครับก็หนึ่งร้อยห้าสิบสามชนิดก็อยากจะเพียงบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ว่า ปลานั้นมีหนึ่งร้อยห้าสิบสามชนิดก็เปรียบเป็นมนุษยชาติทุกเผ่าทุกภาษาพระวาจาของพระเจ้าการเสด็จกลับคืนชีพของพระองค์นั้น เพื่อทุกคน ชีวิตนิรันดรชีวิตอมตะพระองค์มาประกาศคำสั่งสอนนั้นเพื่อทุกคนไม่ละเว้นใครเลยไม่ละเว้นวัฒนธรรมใดเลย ไม่ละเว้น ผิวพรรณชาติพันธุ์ฉะนั้นทุกคนนั้นตราบใดที่เป็นมนุษยชาตินั้นพระเจ้าไม่เคยละเลยสักหนึ่งคนเลยนะครับฉะนั้นรวมเราอยู่ด้วยนะครับที่เปรียบเสมือนเป็นปลาหนึ่งร้อยห้าสิบสามชนิดซึ่งการตีความของนักบุญเจโรม ผู้ที่แปลพระคัมภีร์นะครับได้เขียนเรื่องนี้เอาไว้ได้อย่างงดงามทีเดียวแต่วันนี้สิ่งที่สำคัญนั้น เป็นข้อสังเกตเป็นข้อคิดของเรานะครับ บรรดาศิษย์ที่ออกไปจับปลานั้นเมื่อเขาขึ้นฝั่งพระองค์ก็เชิญ เชิญพวกเขามาทานอาหารเช้าด้วยกัน และอาหารเช้านั้นพระองค์ก็เตรียมเอาไว้แล้วด้วย นะครับ แต่ก่อนที่จะถึงจุดนั้นบุคคลที่จำพระองค์ได้ก็เป็นจอห์นนี่แหละ จอห์นผู้นี้ฟังนี่ผู้นิพนธ์พระวรสารนี่ก็บอกกับปีเตอร์ว่านั่นเป็นพระอาจารย์นะ นั่นเป็นพระอาจารย์ ตอนแรกเขาคงอยากเป็นรุ่งสางตอนเช้าสายตาไม่คือแต่ คล้ายๆว่าวิธีการดำเนินชีวิตหรือเหตุการณ์นั้นทำให้เราสามารถอ่านสถานการณ์ได้ ทำให้จอห์นนั้นเป็นคนที่ไวมีความอ่อนไหวละเอียดอ่อนมากจึงจำได้นั่นเป็นพระอาจารย์จึงบอกปีเตอร์นั่นคืออาจารย์ ปีเตอร์จึงรีบกระโดดไปหา การจับปลาเขาก็คงถอดเสื้อผ้าหมดนั่นแหละแต่ปีเตอร์ก็สวมเสื้อผ้าก็ไม่ทราบทำไมนะครับเพราะว่ายิ่งใส่เสื้อผ้า สมัยนั้นอาจจะทำด้วยคอตตอนหรือว่าอะไรผ้าอะไรต่างๆเราไม่รู้อาจจะยิ่งทำให้หนักทำให้ยิ่งหนาวยิ่งขึ้นเมื่อถูกน้ำแต่อย่างไรก็ตามเราก็ไม่ไม่ต้องคิดมากมายละเอียดถึงขนาดนั้น แต่ว่าเปโตรก็มานั่งที่พระองค์แต่ข้อสังเกตในวันนี้น่าจะเป็นข้อคิดที่ดีนะครับ ว่าประการแรกนั้นพระองค์ได้จุด ไฟเอาไว้แล้วกองไฟ เพราะว่าอากาศหนาวหลังจากจับปลา และพระองค์ก็เตรียมเตรียมปลาเอาไว้แล้วเตรียมอาหารเช้าเอาไว้แล้ว ที่สำคัญที่สุดพระองค์นั้นเชิญให้บรรดาศิษย์เชิญโดยเฉพาะปีเตอร์เนี่ยแหละ ให้รับประทานอาหารเช้าด้วยกัน อันนี้จะเป็นสิ่งที่ข้อคิดสำหรับเรามากมายทีเดียวนะครับ ประการแรกก็คือ ทำให้ปีเตอร์นั้น ระลึกถึงเหตุการณ์บางอย่าง เมื่อตอนที่ปีเตอร์ปฏิเสธพระองค์สามครั้งนั้นก็ช่วงนั้นอากาศหนาวแล้วไปนั่งผิงไฟ ไปนั่งสุมกองไฟอยู่กับ คนอื่นๆชาวยิวทำให้เขาถามว่านี่คุณเป็นศิษย์ของพระเยซูไม่ใช่เหรอเขาจึงปฏิเสธ ฉะนั้นการที่พระองค์ได้ให้กลับมานั่งสุมกองไฟแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง ทำให้ นึกถึงความที่ตัวเองนั้น เรียกว่าบกพร่องสำนึกถึงบาปของตัวเองที่ทำ อันนี้เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเนี่ย การที่ มี เจ้านายคนหนึ่ง มอบอาหารเช้า ให้กับผู้ที่ ต่ำกว่าเนี่ย เป็นการที่เรียกว่าการเสนอกินอาหารด้วยกันเนี่ย การกินทานอาหารด้วยกันนี่เป็นสัญลักษณ์สำคัญนะครับ ก็หมายถึงว่าการยกโทษให้ ยกโทษให้ ฉะนั้นอันนี้เป็นหัวใจที่จะบอกปีเตอร์นะครับ บอกว่าสิ่งที่ผ่านไปแล้วก็ผ่านไป พระองค์นั้นมอบอาหารเช้าให้เป็นการที่จะพร้อมที่จะให้อภัยทุกประการอันนี้เป็นสัญลักษณ์นะครับการที่เราได้เลี้ยงอาหาร บุคคลหนึ่งที่เคยทำผิดพลาดต่อเราหรือบุคคลหนึ่งที่ต่ำต้อยกว่าเราบุคคลหนึ่งที่เรียกว่าความสัมพันธ์ถูกตัดขาดไปเป็นการรื้อฟื้นชีวิตใหม่ขึ้นมารื้อฟื้นความสัมพันธ์อันนี้ที่สำคัญสุดนะครับก็คือรื้อฟื้นรื้อฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างเปโตรกับพระเยซูคริสต์ซึ่งพระเยซูคริสต์เป็นผู้มอบให้ และขณะเดียวกันถ้าจะพูดกันไปจริงๆ พระองค์นั้นเป็นพระเจ้าพระองค์ไม่ต้องการปลาที่จะมามาย่างในเช้าวันนั้น พระองค์ สามารถทำได้ทุกสิ่งแต่พระองค์บอกบรรดาศิษย์ไหนจับปลาอะไรได้มั่งเอามาเอามาสิ คือในชีวิตจริงของเราเนี่ยนะครับ พระเยซูคริสต์ต้องการให้เราแม้เป็นผู้ต่ำต้อยเนี่ยมีส่วนร่วมตลอดเวลาเราได้ยินพระวรสารในวันนี้หลายต่อหลายครั้งทีเดียวนะครับแบบเดียวกันเช่นตอนที่ทรงทำอัศจรรย์เลี้ยงประชาชน ห้าพัน คนเลี้ยงประชาชนหมื่นคนที่ในที่นั้นในที่เปลี่ยวพระองค์จะทำอะไรก็ได้แต่พระองค์ถามว่าที่นี่มีอะไรบ้างก็มีเด็กสองคนที่มีปลาอยู่สองตัวมีขนมปังห้าก้อนคือพระองค์ต้องการให้เรานี่ที่เป็นมนุษย์ มีส่วนร่วม กับพระองค์ในพันธกิจทุกประการ ฉะนั้นจริงๆพระองค์ไม่จำเป็นนะครับ แต่พระองค์ต้องการให้เห็นความสัมพันธ์ พระองค์อยากจะรื้อฟื้นความสัมพันธ์ ฉะนั้นหัวใจสำคัญที่สุดนั้น ไม่ใช่เรื่องใดๆทั้งสิ้นก็คือพันธกิจในชีวิตประจำวันของเรา การเจริญชีวิตในประจำวันของเรานั้น ความผูกพันความสัมพันธ์กับพระเจ้านั้นสำคัญยิ่งยวดตั้งแต่เช้าถึงเย็น ฉะนั้นวันนี้ถ้าเราไปสัมภาษณ์บรรดาศิษย์วันว่าวันนี้มีอะไรสำคัญที่สุด เขาก็คงไม่ได้ตอบว่าจับปลาได้เยอะ หรือว่าเขาอะไรแต่เขาอยากจะบอกว่าเราได้ ทานอาหารเช้า เราได้มีความสัมพันธ์กับพระอาจารย์ของเรา อันนี้สิครับ น่าจะเป็นข้อคิดสำหรับเราในวันนี้เราตัวเราเองล่ะ ที่เราเป็นศิษย์ของพระองค์ เรารื้อฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างระหว่างเรากับพระองค์หรือไม่ เพราะพระองค์พร้อมที่จะมอบอาหารเช้าให้กับเรา พระองค์ตั้งแต่เช้าถึงเย็น พระองค์ต้องการที่จะเลี้ยงดูเรา พระองค์ต้องการที่จะรื้อฟื้นทุกวันไปความสัมพันธ์ระหว่างพระองค์กับเรานะครับ นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ วันนี้ในพระวาจาของพระเจ้าได้ อยากจะเชิญชวนเราให้ติดตามพระเยซูคริสต์นะครับ วันนี้พ่อก็ถวายบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้สำหรับหลายบุคคลที่ขอคำภาวนามาทุกเจตนารมณ์นะครับ ไม่ว่าใครก็ตามที่ขอคำภาวนาเข้ามา ก็ ขอให้ได้รับพระพรนานับประการนะครับ แล้วก็มีโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีผู้ขอคำภาวนามาแบบเจาะจงนะครับ ก็คือ การเรียนทางแพทย์ เฉพาะทางเป็นพิเศษของนายแพทย์ดอมินิกลูกากรนะครับ วรากรวรวุฒินะครับ ก็ขอให้พระเจ้าประทานพรให้มุ่งมา่ปรารถนาที่ตั้งใจไว้ และพ่อก็ภาวนาสำหรับดวงวิญญาณของผู้ที่รักของเราได้จากไปนะครับ พ่อเองก็ภาวนาให้ลุงของพ่อพี่ พี่ชายของ คุณแม่ของพ่อก็จากไปนะครับ ก็ท่านอายุ เก้าสิบแปด ปี ร้อยตำรวจเอกมนตรีไทยปรีชาก็ได้จากไป และพ่อก็ยังภาวนาสำหรับ อากงหลุยศักดิ์ชัยสำเร็จ ภาวนาสำหรับอาม่า มาริยากริยา แซ่เฮงนะครับ แล้วก็ภาวนาสำหรับผู้มีพระคุณมากมายสำหรับตัวพ่อเอง ภาวนาสำหรับสุขภาพของคุณป้าแต้มนะครับ ป้าเทเรซากัลยา แล้วก็อีกหลายคนสำหรับ ย่าแอดนะครับ แล้วก็ภาวนาสำหรับ บุคคลที่อาวุโส และวันนี้ภาวนาสำหรับสมาชิกทุกคนในครอบครัวด้วย นอกนั้นพ่อภาวนาสำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับวันมหาสงกรานต์นะครับวันที่ สิบสี่ เมษายนและผู้ที่เกิดในเดือนเมษายนทุกคนวันนี้น้องชายพ่อคนหนึ่งก็วันเกิดวันนี้ชื่อสงกรานต์เลยนะครับก็คือน้องชายพ่อที่ชื่อสงกรานต์หรือ ตุ้ม ก็เกิดในวันนี้เหมือนกันแล้วนอกนั้นสำหรับทุกๆคนที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับขอพระเจ้าประทานพระพรและผู้ที่เกิดในเดือนเมษายนทุกๆท่านนะครับนอกนั้นเจตนารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่พี่น้องต้องการคำภาวนาใครก็ตามที่อยากจะเจาะจงภาวนาให้ผู้ใดพ่อยินดีถวายบูชาขอบคุณให้ในทุกเช้านะครับขอพระเจ้าประทานพรทุกคนขอให้เราสร้างความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับพระเยซูคริสต์ผู้เลี้ยงอาหารเช้าเราและเลี้ยงอาหารประจำวันกับเราทุกๆวันขอพระเจ้าประทานพรครับอาเมน